ในเรื่องของความรู้เนี่ย ความรู้มันมีหลายๆประเภท ความรู้มันมีหลายๆแขนงไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับในเรื่องราวของดุนยาหรือไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขาย หรือไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับศาสตร์วิชาต่างๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วเป็นความรู้โดยทั้งสิ้น แต่สิ่งที่ผมจะมาพูดกับพี่น้องทุกท่านในวันนี้ก็คือ อะไรล่ะคือความรู้ที่แท้จริง ท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบบินสุลัยมานอัตตะมีมีได้กล่าวไว้ในหนังสืออุซูลุสลาซะห์ท่านได้กล่าวไว้ว่าอัลอิลมุฮุวะมะอริฟะตุลลอฮ์ วะมะอริฟะตุนบียิฮิวะมะอริฟะตุดีนิลอิสลามบินอะดิลละห์ ท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบบินสุลัยมานอัตตะมีมีได้กล่าวไว้ว่าอัลอิลมุฮุวะมะอริฟะตุลลอฮ์ความรู้ที่แท้จริงเนี่ย ก็คือการที่ได้รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่ได้รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเชื่อว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นเจ้าเราเชื่อว่าอัลลอฮ์เนี่ยสร้างโลกดุนยาใบนี้เพียงแค่นี้ไม่พอนะครับ หากเราเชื่อเพียงแค่นี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนคนกุฟฟาร์ คนมุชริกีนที่อยู่ในนครมักกะฮ์ซึ่งคนมุชริกีนที่อยู่ในนครมักกะฮ์ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาเหล่านั้นก็มีความเชื่อว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นผู้สร้าง พวกเขาเหล่านั้นก็เชื่อว่าอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างโลกดุนยาใบนี้แต่พวกเขาเหล่านั้นกลับชิริกตั้งภาคีต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบนี้ไม่ได้เรียกว่ารู้จักอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง แต่การรู้จักอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงก็คือเราจะต้องมีหลักอะกีดะห์หลักยึดมั่นว่าอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเจ้าว่าอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้สร้างโลกดุนยาใบนี้อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้บริหารกิจการทั้งหมดและเราก็จะต้องเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น เพราะความหมายของเขาว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลามะอบูดะบิฮักกินอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่คู่ควรแก่การเคารพสักการะภักดีที่แท้จริงอิลลัลลอฮ์เว้นแต่อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละคือการที่ได้รู้จักอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงอย่างลึกซึ้ง และประการที่สองที่ท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบบินสุลัยมานอัตตะมีมีได้กล่าวไว้ก็คือ วะมะอริฟะตุนบียิฮิและการที่ได้รู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งการที่ได้รู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดานักวิชาการหรือบรรดาอุลามะได้แบ่งการรู้จักท่านนบีเนี่ยเป็น4ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง เราจะต้องรู้จักเชื้อสายของท่านนบีว่าท่านนบีเนี่ยเป็นลูกของใครว่าท่านนบีเนี่ยปู่ชื่ออะไร ท่านนบีชื่อมุฮัมมัดบินอับดุลลาห์บินอับดุลมุตลิบบินฮาชิมบินอับดุลมานาฟยาวไปจนกระทั่งถึงอัดนานและก็อัดนานก็มีเชื้อสายที่มาจากท่านนบีอิสมาอีลและก็ท่านนบีอิบรอฮิมนี่คือเชื้อสายของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะต้องรู้จัก และประการที่สอง เราจะต้องรู้จักการดำเนินชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีนั้นดำเนินชีวิตแบบไหนอย่างไรว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นละหมาดอย่างไรว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจ่ายซะกาตอย่างไรซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจำเป็นจะต้องศึกษา และประการที่สาม เราจะต้องรู้จัก เหตุการณ์สำคัญในชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานดะวะห์ของท่านนบีก็ดีหรือตลอดจนกระทั่งเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการอิสรามิรอจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และประการที่สี่ที่จะทำให้เรานั้นรู้จัก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือเราจะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนำมา วะมาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุซูวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮู และสิ่งใด อะไรก็ตามที่รอซูลได้นำมาให้แก่พวกท่านเนี่ยฟะคุซูดังนั้นก็จงยึดมันเอาไว้ วะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮู และสิ่งใดอะไรก็ตามแต่ที่รอซูลนั้นได้ห้ามปรามพวกท่าน ฟันตะฮูดังนั้นก็จงละทิ้งมันเสีย นี่คือสี่ประการที่เรานั้น จะต้องรู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เรานั้นจำเป็นจะต้องศึกษา และประการสุดท้ายที่ท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบบินสุลัยมานอัตตะมีมีได้กล่าวไว้ก็คือวะมะริฟะตุดีนิลอิสลามบินอะดิลละห์และการรู้จักศาสนาอิสลามด้วยกับหลายๆหลักฐานก็คือการที่ได้รู้จักศาสนาอิสลามด้วยกับกฎเกณฑ์ต่างๆของศาสนานี่คือสามประการที่ท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบบินสุลัยมานอัตตะมีมีได้กล่าวไว้ ฉะนั้นแล้วในฐานะที่เราเป็นมุสลิมในฐานะที่เราเป็นมุมินในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องศึกษาแสวงหาความรู้เกี่ยวกับสามประการนี้ ก็คือจะต้องรู้จักอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างลึกซึ้งและเราจะต้องรู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริงและเราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับหลักเกณฑ์หลักการของศาสนานี่คือสามประการที่เรานั้นจะต้องศึกษา เพราะในเรื่องของการศึกษาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่า ตอลบุลอิลมิฟะรีฎะตุนอะลากุลมุสลิม การศึกษาการแสวงหาความรู้นั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับบรรดามุสลิมทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มันรวมหมดเลยนะครับคำว่ามุสลิมเนี่ย หากวันนี้เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการละหมาดพี่น้องทุกท่านคิดว่าเราจะละหมาดได้ไหม หากวันนี้เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับการจ่ายซะกาตพี่น้องคิดว่าเราจะจ่ายซะกาตได้ไหม หากวันนี้เราไม่มีความรู้ในการที่จะปฏิบัติในสิ่งที่เป็นอามัลอิบาดะห์พี่น้องคิดว่าเราจะสามารถปฏิบัติในสิ่งที่เป็นอามัลอิบาดะห์ได้หรือไม่ แน่นอนล่ะครับพี่น้องทุกท่านก็จะตอบว่าไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีความรู้ฉะนั้นในเรื่องของการศึกษาการแสวงหาความรู้มันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในฐานะที่เราเป็นมุมินในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธา